สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ก็จะมีชาวราศีกรกฎ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะคะ อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะมาพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสาม อาจารย์ได้เปิดดวงไว้แล้วนะคะ ซึ่งจะมีไพ่ชุดชุดเนี้ยชุดกลางเนี่ยเป็นดวงความรักของคนมีคู่ คนมีสถานการณ์ความรักไม่ชัดเจน คนมีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ส่วนไพ่ชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นดวงคนโสดนะคะ และก็จะมีไพ่แนะนำ ทั้งคนโสดและคนไม่โสดนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มการพยากรณ์ไพ่ดวงคนที่มีคู่หรือมีปัญหาความรักอยู่นะคะ ไพ่ดวงคนมีคู่คุณได้ไพ่ center เป็นนะคะ อ่า Knight of Cups อัศวินถ้วยนะคะ Chariot แปดเหรียญ อัศวินเหรียญ สี่ถ้วย สิบดาบ อ่า หกเหรียญ Lover Temperance Empress เจ็ดดาบ แล้วก็ Justice นะคะ โอเคค่ะ อาจารย์จะเริ่มอ่านหน้าไพ่ในใบที่หนึ่งก่อน ไพ่ center นะคะไพ่ center เป็นอัศวินถ้วย ก็เป็นความหมายที่ดีนะคะ อัศวินถ้วยถ้าแปลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็จะแปลว่า ชาวธาตุน้ำกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามา เติมเต็มความรักให้แล้วนะคะ Chariot ขยายแล้วก็อัศวินเหรียญนะคะ เป็นภาพแห่งการเคลื่อนไหวหรือมีภาพ action ขึ้นมาจากอดีตที่ผ่านมานะคะ ไพ่สี่ถ้วย Justice กับเจ็ดดาบเนี่ยอาจจะเป็นสภาวะนิ่ง สภาวะรักที่ไม่ได้ดังใจนะคะ เจ็ดดาบ ความรักที่ไม่ชัดเจน การไม่เปิดเผยความสัมพันธ์ลับๆได้นะคะ Justice ความมืดดวงตา ดูผ้าปิดไว้ ก็แปลภาพรวมความรักของชาวธาตุน้ำที่ผ่านมา เป็นความรักที่ไม่ชัดเจน เป็นสิ่งที่เราทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวซะด้วยเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราทุกข์นะคะ เราเจ็บปวดนะคะ ไพ่สิบดาบนะคะ ไพ่นอน นอนแอ่งแมงก็ได้นะภาพหน้าไพ่ใบนี้นะคะ เหมือนดาบเสียบทะลุอยู่ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าอาการจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ มันแค่เป็นภาพเปรียบเทียบว่าคุณเจ็บปวด คุณโดนแทงข้างหลังก็ได้ หรือบางคนก็ถูกบล็อกนะคะ ไม่พูดคุยกันก็ได้นะคะ แต่แล้วแน่นอนค่ะในปักนี้ความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะ เพราะไพ่ ปัจจุบันและอนาคตออกมาดีนะคะ และไพ่หกเหรียญเนี่ยมันหมายถึงการ return นะคะไพ่ Lover การเติมเต็มความรัก Temperance Lover แสดงว่าเขาจะมามอบความรักจะมาปรับความเข้าใจ Temperance คือการ ปรับนะคะเห็นไพ่ที่ คนเทน้ำนะคะนางฟ้าเทน้ำกับดวงไฟน้ำกับไฟแต่บางครั้ง ไฟที่ลุกสว่างหรือเผาไหม้มากเกินไปก็ไม่ดีใช่ไหมคะน้ำก็ต้องมาดับไฟให้มัน balance ให้มันอยู่ในสภาพที่เห็นไหมคะมีต้นไม้ขึ้นมาสิ่งแวดล้อมสิ่งต่างๆสิ่งมีชีวิตพืชพันธุ์อย่างจะเกิดขึ้นได้ จะ มีชีวิตอยู่ได้ ในในแผ่นดินนี้ในโลกนี้มันจะต้องมีอะไรที่ balance กัน ความรักก็เหมือนกันค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันแย่มันไม่เข้าใจใช่ไหมเขากำลังกลับมาแล้วค่ะ หกเหรียญ Chariot เขากำลังเดินทางกลับมาไม่ว่าคนนั้นจะอยู่ห่างไกลคุณ ไม่ว่าจะอยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศหรือแม้กระทั่งอยู่ใกล้กันก็ได้นะคะ อัศวินเหรียญ ใกล้ตัว แต่ไกลในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่แต่ต่อไปนี้ความสัมพันธ์จะถูกกระชับ แนบแน่นพัฒนาต่อยอดแปดเหรียญ ถึงเวลาแล้วที่เขาจะเลือกคุณค่ะ Empress เป็นผู้หญิงที่ดีที่ เขายกย่องให้เกียรตินะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ต้องมองกลับนะว่าเขายกย่องให้เกียรติคุณ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ นะคะก็ต้องแปลมุมกลับนะคะ รู้แต่ว่าชาวธาตุน้ำคนที่มีปัญหาอยู่คนที่มีความรักที่ไม่ชัดเจนคู่รักสัมพันธ์ที่ไม่ดีจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนี่คือไพ่บอกไว้เป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะเรามาดูฝั่งคนโสดบ้าง ฝั่งคนโสดไพ่ก็ออกมาดีมากเลยนะคะคุณได้ไพ่หกดาบไพ่กระทบคุณคือตัวเขาเป็นไพ่เด็กถือถ้วย นะคะไพ่อนาคตนะคะ เป็นหนึ่งถ้วย Judgment เป็นสองถ้วยไพ่สรุปเป็นสิบเหรียญ หกดาบมันถึงเวลาที่เราจะก้าวข้ามปัญหาแล้วจริงๆความเจ็บปวดนะคะ ความผิดหวังที่คุณเคยเจอ มันกำลังก้าวข้ามผ่านพ้นไป ไพ่เด็กถือถ้วยเพจทุกใบคือการเริ่มต้น คือข้อมูลข่าวสาร คุณจะเจอคนดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเจอจากการเดินทาง เจอจากเรื่องของการงานหรือการสังคมโปรแกรมคุยก็ได้ นะคะแต่คนนี้ที่จะเข้ามาปักนี้เป็นคู่บุญบารมีนะคะไพ่ Judgment เป็นคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลประทานมาเป็นคู่บุญบารมีคู่ตั้งแต่อดีตชาติก็ได้ เมื่อคุณเจอเขา Judgment หนึ่งถ้วยคุณจะสัมผัสได้ว่าเออคนนี้แหละใช่แล้วนะคะ ก็ให้เปิดใจคุยเลยค่ะในที่สุดแล้ว ไพ่นะคะสวยงามมาก เป็นไพ่กระชับรักความสัมพันธ์ คุณจะตกลงปรงใจเป็นคู่รักเป็นคนรักกันที่พร้อมจะยกระดับความสัมพันธ์ไปถึงมั่นหมายแต่งงานเพราะจะไปถึงครอบครัวของอีกฝ่ายสิบเหรียญ เป็นไพ่ Family เป็นไพ่ความหมายที่ดีมากนั่นเองนะคะ มาดูไพ่คำแนะนำสำหรับชาวธาตุน้ำทั้งคนโสดและคนไม่โสดนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Relationship Time to go Wedding นะคะ จากหน้าไพ่นะคะ ที่อาจารย์พอจะแปลได้นะคะ เออ เราต้องดู action ของไพ่ด้วยนะคะไม่ทราบว่าหน้าไพ่ท่านผู้ชมเห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้เนาะ กล้องก็ไม่ค่อยจะซูมให้ซะเลยนะคะ อ่า relationship เป็นภาพ อืม ผู้หญิงนะคะแต่ขี่ม้ามีปีกนะคะ time to go เป็นภาพผู้ชายถือดวงไฟ ที่ลักษณะเหมือนเหาะ เหินเดินอากาศก็ได้เป็นลักษณะพุ่งไปข้างหน้านะคะแต่เป็นภาพมีปีกนะคะเป็นภาพของการเคลื่อนไหวนะคะถ้าแปลนะคะ relationship นะคะ มีข้อความคร่าวๆแบบนี้นะคะ Your primary relationship is with yourself and God, and every other relationship follow from there to attack, heal or balance a relationship. อ่าถ้าแปลจากนี้นะคะก็คือความสัมพันธ์นะคะ relationship ความสัมพันธ์ your primary ปฐมภูมิหรือความสัมพันธ์หลัก มันก็คือมาจากตัวเรานะคะ yourself and God God ก็คือพระเจ้าแต่อาจจะไม่หมายถึงพระเจ้าโดยทั่วไปก็ได้อาจจะหมาย ถึงจักรวาลถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆข้างเรา เขาเรียกว่าพลังชี่ก็ได้นะคะทางฮวงจุ้ยนะคะ แล้วก็ every ทุกๆสิ่งทุกอย่างความสัมพันธ์นั้นน่ะ เมื่อเรา เกิดความสัมพันธ์ปฐมภูมิหลักก็คือตัวเราเองให้ดีอ่ะเรามีความสัมพันธ์ ในตัวเราความคิดความรู้สึกการกระทำที่ดีอ่ะสิ่งรอบข้างก็จะสัมผัสได้ คือเมื่อเราดีจากภายในนะคะ เมื่อเราดีจากภายในตัวเราเองอ่ะ สิ่งรอบข้าง ก็จะเหมือนกับ เข้ามาหาตัวเราเองไหลเวียนเป็นพลังชีของการไหลเวียนดูดซึมดูดซับ ดึงดูด attract เข้าหาตัวเรามีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น โดยการสร้างด้วยตัวเราเองนะคะไพ่สร้างพลัง ตัวนี้พลังของมิตรภาพของความสัมพันธ์จากตัวเราก่อนนะคะ time to go นะคะพร้อมที่จะไป อ่านะคะพร้อมที่จะไปนะคะถึงเวลาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ The sunset and rise each day and is the same with the evening is your life. See the beauty uh, within each sunset is your life, and know the sun will uh, also rise again tomorrow. ถ้าแปลก็เหมือนกับว่า เอ่อพระอาทิตย์ก็มี ขึ้นแล้วก็มีตกในทุกๆวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะคะ มีขึ้นมีลง คุณก็ต้องรู้ว่า ช่วงพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมันมันเป็นช่วงที่เราจะต้องกอบโกยที่จะออกทำมาหากินที่จะต้องขยัน เก็บเกี่ยวความสำเร็จ ไฟในการต่อสู้ พลังของชีวิตในการสร้างตัวเองให้ ให้เกิดความมั่นคงให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้น พอถึงช่วงเย็นคนเราก็ต้องกลับบ้านหรือแม้กระทั่งสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น นกเป็นอะไรก็แล้วแต่ถึงเวลาเย็นก็กลับเข้ารังก็เหมือนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตก แต่มันก็ต้องมีพรุ่งนี้เช้าใช่ไหมคะจากความหมาย นะคะเพราะฉะนั้น เราก็ทำวันนี้ขณะนี้ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะพรุ่งนี้ได้ดีมากขึ้นมากขึ้น ความรักก็เหมือนกันค่ะถ้าเราสร้างจากสิ่งที่ เติมเต็มให้กันให้มันดีวันนี้พรุ่งนี้มันก็ยิ่งจะดีมากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะคะอาจารย์แปลประมาณนี้นะคะแปลถอดข้อความหรือ action หน้าไพ่ได้ประมาณนี้แล้วก็ยังมีไพ่นางฟ้าบอกว่า wedding this situation involve marriage ก็เหมือนไพ่สื่อถึงเมื่อทุกอย่างมันลงตัว ในที่สุดความรักคุณก็จะสมหวัง จะยกระดับความสัมพันธ์ไปถึงมั่นหมายแต่งงานนั่นเองนะคะ เพราะทุกสิ่งเราต้องสร้างขึ้นมาก่อนจากตัวเราเอง แล้วคนรอบข้างหรือความรักเขาก็จะเข้าใจเราแล้วเข้าหาเรา เพราะฉะนั้นพลังความรักดีๆก็จะเข้าหาคนที่ ที่เป็นมิตรภาพกับตัวเองมิตรภาพกับคนอื่นคนรอบข้างนั่นเองนะคะนี่ก็คือคำแนะนำจากไพ่นะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะถูกใจอาจารย์ขอกำลังใจกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ